รถยัดได้
มีเหรอ เอามา
เขาอยู่
มาขายให้ ขาย
เจอยัง
มีใครอยาก
ถึงเลย ถ้าหนูไม่รถตอนนี้กว่ารถจะมาก็เหมือนกัน บอกเลยมัน
อุ้ย
ใครอ่ะ
ขึ้นปะเนี่ยพี่เจน ไลค์ขึ้นไหม
ขึ้นขึ้นขึ้น เนี่ย
มาจ้ามา สินค้าขายดีมาอีกแล้ว
แล้วไม่ไปแกะเลยเพราะว่าคนละเส้น
แต่เขาบอกอยู่ว่า
มาเดี๋ยวฉันแยกให้
เอา กาปียืนจับมือลูกเลย
เรื่องเส้นทางด้วยกู
โอ้
ลาล่า
ลาลามู มา
เคยไปปะวะ
เปิดสินค้าขายดีให้หน่อย สินค้าขายดี ไม่รู้ทำไมขายดีเหมือนกัน
โอ้โห คำเดียว
จบการรีวิวแค่นี้แหละพี่ปิดคลิปก่อนนะ
โอ้โห จบ ไม่ขายไม่รู้หรอก อืมดี คน คนสั่งประจำก็คือแบบโอ้โห จำ จำสั่งเยอะมากนะช่วงนี้
เขาสั่งเยอะสั่งเยอะจริง
โอ้โหสั่งทีละ สิบสิบสิบกันเลย อยากรู้ทำไมขายดี
ต้องลองค่ะ
ต้องลองสั่งดูจ้า เห็นไหม
นั่นแหละสิ
ต้องรีวิวสินค้า ไม่มีเงิน อด อดได้เป็น ปี
อีกหน่อย
ใช่
แพทขอไอ้นั่นหน่อยนะถ้าดมนะ ขาตั้ง
อืม ทุกคน
ใจเย็นๆนะ ขอรับ เฮ้ยเบิกเงินซื้อใหม่ได้ยังวะ8 ปีละมั้งขายเนี่ย ซ่อมแล้วซ่อมอีก
คุณแม่
อุ้ยอะไร อยู่มาตั้ง8 ปีไม่พัง พี่เม่มาทำพังเลย
ควรจะซื้อขายบ้างหรือควรจะให้เขาออกไป
อุ้ย
พิจารณานะ
แม่
สวยอ่ะ
แพทจะเลี้ยงพี่เม่ไง
เบบีออกไปอยู่บ้านนี่เหรอ
เออ เบบีเนาะ
ไม่เป็นไรที่บ้านฉันมีคนรีดผ้านะแม่
เบบี
ฉันไม่ต้องการคนรีดผ้าเนาะ
เออ
ติดใจมีโม่เหรอ
จริง
พี่ที่จริงรุ่นเนี้ย 3,100 นะ แต่ว่าลดราคาให้ลูกค้าเหลือ 2,900 บาทจ้ะ ลดทุกอย่างเลยนะ ขายยังไงก่อนวะปีเนี้ย ลดได้หมดเลยอ่ะ
ปีนี้พี่ ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากปีนี้
ปีนี้ไม่มีอะไรมากขายลดราคาอย่างเดียว
ขายอย่างเดียว
ใครดูเนี่ยพี่ขายลดราคาให้ทุกอย่างเลยที่บานเย็นอยู่บ้าน
ชอบทุกสีเลยแต่ว่า ออกไปอยู่นะ ออกไปอยู่นะ
โอเคเนาะเราพูดไม่ชัด
ว่าซะล่ะ
เมื่อกี้เจ๊เป็นคนที่ไหนอะ
ออกไปอยู่นะ
สีเขียว
อ่ะน่ะลูกแม่
โอ้ยลูกเรียกแล้ว ลูกอูอูแล้ว ลูกแม่
ไปเข้าห้องน้ำป่ะไปเข้าห้องน้ำป่ะ
ใกล้เวลาแล้วเออ
มีสิทธิ์ไหมอะ
เออ สวยมาก เขา ที่รักรักเขาอยู่ เออ
ไม่สวยอ่ะ
มี โค้งอยู่นะเวลาแบบ
ไม่สีเขียวสวยเธอเห็นสีแหลมอ่ะ ขอสองแถวได้ปะ ได้ยินเสียงเนี่ยเมื่อกี้2,900 โอ้ยขายลดราคาอย่างเดียวเลยแม่ ใครรับรีวิวแจ้งนะ 2,900 ปกติ 3,100 บาทจ้า ขอสาวอวบ ใครขายเล็กๆ แล้วเอาไปมาว่าไซส์ใหญ่หยิก หูเลย ไม่ฟังโทษฐานที่ไม่ฟัง ตอนคุณครูอธิบายไม่ฟังไงพอซื้อไปแล้วจะมาว่าไม่ได้นะ อุ้ยสีดำ
โอ้เลยเนาะตอนเย็นนี่เนาะ
ไม่ใช่ ใครรับรีวิวมานะจ๊ะ มานะจ๊ะแม่จ๋า มาแล้วยัง อ่านเริ่มยัง แม่จะตกใจ Thank you
Thank you เม
Thank you เม่เม่ภาษาอะไรขอบคุณพูดว่าอะไร
โอ้ย
อะไรนะไม่ได้ยิน จินจูเตเต
พี่จูไปเด้
จินจูเตเต ไม่ใช่เนาะหมูไม่ใช่เนาะ
ใช่เนาะ
ใครหนาบู
จินจูเตเตจินจูจินจูเตเตช่างมันเถอะไปขายของก่อนนะ <laughs> เผื่อเรามีลูกค้าแบบ มา จินจูเตเตเมงกลาบา เมงกลาบานะคะทุกคนอ่ะมาค่ะ นี่ เอาโปรไปคุณพี่ 2,900 บาทพอนะจ๊ะเธอชูขึ้นแบบนี้นะฉันจะแคปพอดีนี่ปล่อยโปรโมชั่นให้ 2,900 บาทนะคะปกติรุ่นนี้อยู่ที่ 3,100 นะคะคุณพี่อุ๊ยสีบานเย็นสวยฉ่ำเซตนี้ก็จะเป็นเซตสีสันนะคะคุณพี่ขาขอคนขายสาวอวบนิดนึงนะไซส์เขาก็จะอยู่ประมาณ 30-40 บวกลบได้อาจจะมี 28 อะไรอย่างนี้เพราะว่าบางตัวคุณพี่เขามีเชือกนะสามารถปรับลดไซส์ได้นะคะโดยรวมในกระสอบเขาก็จะออกโทนสีคลุมโทนค่อนข้างเยอะสีสันก็จะมีบ้างนะคะแต่ว่าจะน้อยกว่านะให้พี่ๆไปคัดไปแยกทำกำไรกันอีกทีนะจ๊ะเพราะว่า1กระสอบไม่สามารถขายราคาเดียวกันทั้งหมดได้ค่ะรุ่นนี้ไม่ว่าจะลงตลาดนัดออนไลน์ไลฟ์สดขายในห้างตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมายนะคะงานแม่บ้านชอบนะพี่บางคนลงตลาดเช้าตลาดเย็นอุ้ยขายดิบขายดีเลยอุ้ยป้ายห้อยค่ะนี่สติกเกอร์ยังอยู่เลยค่ะคุณพี่ขา อย่าลืมนะแค่แนะนำอีกนิดยกกระสอบไปแล้วเปิดคัดแยกหัวผ้าด้วยแล้วเอาไปรีดนะคะจะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้าค่ะ นี่เห็นไหมสีสัน colorful ก็มีบ้างใครรับรีวิวพิมพ์มาเลย
อะไร 10 บาทลูกเลย
เอาลงมาเหรอ
ไม่เอออะไรก็ได้
ขอสี ไปทำอะไรผิดมาอีกอย่างวันนี้
ก็หาเจอ
ฮะ
ก็หาเจอ
ว่าทำอะไรมาหรอ
อยากลงเพิ่มเติม
อ๋อ สิมีใครรับตรงนี้
นี่ใครทำ นี่ใครทำ
โอ้โหอร่วย
นี่ใครทำ
อร่วยแน่เลย เรามาดูสีคลุมโทนสีมินิมอลสีเข้มๆกันบ้างนะจ๊ะคุณพี่นี่เห็นไหมป้ายยังอยู่เลยนะคะเป็นสินค้าขายดีประจำโกดังแขกรายการหนึ่งเลยคุณพี่แทบไม่ต้องรีวิวเลยนะ ไซส์เขาจะแบบอวบๆนิดหนึ่งใครขายไซส์เล็กไม่แนะนำนะจ๊ะคุณพี่คัดเอาหัวผ้าสักประมาณ100ตัวพอค่ะนี่ป้ายยังอยู่เลยคุณพี่ไม่ต้องเอาเยอะนะรุ่นเนี้ยคัดได้สัก100ตัวคุณพี่ขายตัวละ70 80อุ้ย 7,000 8,000 บาทแล้วค่ะได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรแล้วนะคะส่วนตัวน้ำสองหางผ้าหรือตัวเสียนะคะถ้าเป็นเอวยางยืดส่วนใหญ่เขาจะแบบมีปัญหาตรงเอวอ่ะคุณพี่เอวยางเขาอะอาจจะเสียนะคุณพี่คัดทิ้งไปเลยนะคะลดแลกแจกแถมไปเลยนะคุณพี่สำหรับงานหางผ้านะจ๊ะ ใครรับแจ้งมาเลยอุ้ยลูกค้าไปไหนกันหมดอ่ะวันนี้ หาไปไหนกันหมด เมื่อไหร่
ลายพราง ลายพรางลายริ้ว
นี่ ลายตรงตรง
มีบ้างลายริ้วๆบางคนชอบ
สวยนะพี่ วันนี้คนหนึ่งลูกค้าคนเดียวสั่งก็10 ลูกแล้วอะ
รุ่นนี้ขายดีจริงๆนะคะลองได้นะ
4 ส่วน 5 ส่วนพี่แต่แบบไซส์ใหญ่นิดนึงเนาะ
อืม
40เนี่ย ถ้าใครขายไซส์เล็กพี่ไม่ต้องเอาไปนะ โอ้สวย คือเราขายของอะเราต้องแบบรู้จักสเปคเราที่จะขายก่อนนะพี่ อุ้ยน่ารักอะ ถ้าตัวไหนยางเสียพี่ก็ทิ้งไปเลยนะ
ใช่มันจะมีบ้างพี่ถ้าเป็น
เอวยืด
งานเอวยืดอ่ะมันจะประสบพบเจออยู่แล้ว
ใช่ คือบอกกันตรงๆตรงนี้เลยว่าใครขายงานเอวยืดไม่ว่าจะเป็นผ้าหรือเป็นยีนนะพี่ ต้องมีประสบพบเจอนะคะเอวเสีย เอวตุยพูดอย่างนี้ได้ไหมเอวตุย จะประสบพบเจอเอวตุยบ้างอย่างเงี้ยคุณพี่
แต่ไม่ใช่ว่าทุกตัวนะพี่แบบ
ใช่
สมมติพี่เจออย่างที่หนูบอกอ่ะ
10 ตัว 20ตัว่
ใช เอาจริงๆกระสอบหนึ่งพี่คัดเอาสัก100ตัวก็พอมันเท่าไหร่นะมันร้อยเท่าไหร่ 104
105 ป่ะเดี๋ยวนับให้อีกทีนะเลยนะ ตัวนี้สวย
อ่ะ สมมุติ
ปัก
สมมุติพี่ได้150ตัวพี่ถ้าสมมุติใช่พี่เอาแค่100ตัวพอสมมุติว่ามันยางมันตายสัก50ตัวจริงๆเนี่ยทิ้งไปเลยไม่ต้องสนใจนะ
คัดเอา100 ตัวพอ
จริงๆขายเอาแค่100ตัวเนี่ยพี่เอา100ตัว
พูดเรื่องจริง
ขี้เหร่ขี้เหร่เลยพี่ขายตัวละ60 บาทเนี่ยก็6,000แล้วนะลูกหนึ่งลงทุนไป2,900เออ
โอ้ ได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรแล้วนะจ๊ะ
ใช่ อย่างขี้เหร่ขี้เหร่เลยอ่ะพี่
เอาจริงสมมุติมันเอวเสียใช่ไหมเอวตุยอ่ะพี่
อืม
ซัก ทิ้งไปเลยหรือพี่จะขายแบบ 5 บาท
อืม
10 บาทก็ได้นะแล้วให้ลูกค้าเอาไปทำเองอ่ะเอาไปซ่อมเองอ่ะ
ใช่ อืม เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเสียทุกตัวหรอก
ใช่คือเราพูดเผื่อไว้สำหรับมือใหม่นะคะพี่แต่ว่าลูกค้าประจำแค่สั่งแบบ
พูดเผื่อไว้ ใช
แน่นๆนะบอกเลยรุ่นเนี้ย
่
ปีนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยจ้ะแต่เติมของบ่อยมากแม่เนี่ยเอว26ก็มีบ้างนะพี่26 28แต่คือมันจะส่วนน้อยไง นะ
อืม
เวลาเรารีวิวอ่ะเราให้ดูทุกตัวแล้วเราก็จะอธิบายสเปคสินค้าให้พี่ๆได้ฟังกันด้วยนะคะ นี่
นี่ตัวนี้ใหญ่
วีละน่ารักนะเธอ เป็น4ส่วนอย่างเงี้ยบางตัวเป็น5ส่วนอู้พี่ป้ายห้อยอีกแล้วสีมินิมอล นี่
บางคนก็ขาย80พี่แล้วแต่เนาะมันแล้วแต่เออมันแล้วแต่ตลาดอ่ะ
ตัวสวยๆ 80 ต้องรีดนะพี่
เออรีดแล้วถึงจะซื้อ
โอ้ พวกนี้มันเป็นงานดิบออกจากกระสอบไงมันก็จะแบบยับยับนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยคือถ้าตัวไหนมีเชือกเราก็ปรับลดไซส์ได้นะคะ สวยเนาะ ให้ดูได้ทุกตัวเลยนะคะ
ตัวนี้สวยอะ
ตัวนี้ผ้าเหมือนผ้าฝ้ายอ่ะพี่สีมินิมอลมากเลยอ่ะ40 42พี่สมมติมัน40มันอาจจะยืดเป็น42ได้อีกนะคะเพราะว่ามันเป็นเอวยางยืดเนาะ อย่างเงี้ย26อาจจะยืดเป็น28ได้อย่างเงี้ย28ก็ยืดเป็น30คือเสียงฮาเล่
ฉันเนี่ย
เป็นไรอ่ะ เนี่ย40 42เนี่ย
สีซอสวย
สวย
โอ้40
ดีโอ้พี่เห็นไหม
มีนะมันมีถุง
คือเราโชว์ให้ลูกค้าได้ดูทุกตัว จะได้ตัดสินใจได้นะพี่ว่าเฮ้ย
เออ
สเปคแบบนี้ใช้ได้ไหมแต่ว่าใช้ได้พี่คัดเอา100ตัวพอ
ใช
ต้องเอาเยอะนะ
่
ไม่ต้องเอาเยอะพี่จ๋า แม่บ้านชอบนะพวกนี้
บานเย็น
สวยอ่ะเห็นไหม สวยสวยแล้วก็ขายแพงไม่สวยแล้วก็ขายถูก
ใช่
ง่ายๆห้ากระสอบคิดอะไรเยอะแยะไม่ได้ไงพี่พวกนี้
บางกระสอบสวยมากบางกระสอบสวยน้อย
ใช่แม้จะเป็นป้ายเดียวกันก็ตามนะจ๊ะ
พี่ อืม บางกระสอบพี่อาจจะกำไรเยอะบางกระสอบพี่อาจจะกำไรน้อยนะคะ
ใช่
มันจะไม่ได้ว่ากำไรเท่ากันทุกกระสอบนะพี่นะ งานมือสอง
เราก็พยายามทำคลิปให้ลูกค้าดูนะอธิบายคลิปสั้นๆอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้ใจความนะ
อืม ใช่พี่เพราะมันไม่ใช่สินค้ามือหนึ่งไงมัน คนต้องเป็นคนที่เข้าใจงานมือสองจริงแหละ
แล้วรับได้
ใช่
ไปต่อหรือพอแค่นี้เห็นไหมพี่คลิปนั้นโห
อืม
ค่ะกดไลค์เยอะมากนะ
อืมมันเป็นเรื่องจริงไง เป็นเรื่องจริงขอ
งานกระสอบ
งงานกระสอบมือสองนะ
ไปจ้า เราไปดูกันเลย2,900 เอาไปต่อยอดทำทุนกันนะพี่นะเนี่ย กางเกงเอวยืด4-5ส่วนนะจ๊ะคุณพี่ ไปจ้าไปจ้า อ่ะรวยไปเลยรวย อ่ะเธอ
ใครจะรับตัวรีวิวเนี่ยค่ะได้ทุกตัวเลยนะ
ส่งฟรีนะ
ส่งฟรีให้ด้วยอุ้ยดูดิพี่สวยนะ
สีมันสวยนะผ้ามันดีมากพี่คัดเอาแต่หัวผ้าคือผ้าดีมากอะ
อืม
ใครสนใจนะพี่เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ค่ะได้เลยนะมีช่องทางการติดต่อให้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
ไปดู